นะครับ <coughs> เป็นการแข่งขันนะครับนักกีฬาคนแรกนะครับ ของจังหวัด นครพนมนะครับในสนาม C นะครับ <coughs> สนามทั้งหมดจะมีทั้งหมดสี่สนามนะครับ ผู้ชายนั้นจะเป็นสนาม A และ C นะครับส่วนผู้หญิงนั้นเป็นสนาม B และ D นะครับ นี้สถานีแรกนะครับ ก็ได้ไปทั้งหมด เก้าคะแนนนะครับ กราบสวัสดีนะครับผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ชมอยู่ทั้งหมดสี่สิบท่านห้าสิบท่านตอนนี้นะครับ โอ้โหสวยงามครับลูกนี้ สำหรับการให้คะแนนนะครับของ อ่าการแข่งขันประเภท shooting นั้น ก็จะมีแข่งขันอยู่ทั้งหมด นะฮะ ห้าสถานีนะครับ คือสถานีที่หนึ่งเนี่ย ตีลูกเดียวนะครับ สถานีที่สองเนี่ยก็จะตีลูกบนเป้านะครับนี่จะมีอุปสรรคคือลูก เป้าเนี่ยอยู่ตรงหน้านะครับ สวัสดีคุณสมปองเอี้ยงมือเหลือมด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันแรกของการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเอ็ดพัทลุงเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบนะครับมีทั้งหมดสี่สนามนะครับ สี่สนาม ถ่ายทอดทุกสนามครับนะฮะ ถ่ายทอดทุกสนามนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สนาม A และสนาม B นั้นจะเป็นช่อง T Sport นะครับ ส่วนสนาม C และสนาม D นั้นเป็นทาง เพจของสมาคม petanquethai นะครับ สวัสดีคุณนายไข่เค็มครับ ตอนนี้สิบสองคะแนนครับ สำหรับนักกีฬาจากนครพนมนะครับ สวัสดีผู้ชมทั้งเจ็ดสิบท่านนะครับตอนนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวระหว่างพักเนี่ยผมจะให้ชมนะครับว่ามีการถ่ายทอดสดเนี่ย ทั้งหมดนะครับทั้งหมดนั้นเป็น ทั้งสี่สนามเลยนะครับ อ่านะครับนี่จะเป็นสนาม D นะครับ D C ของเรานี่เป็นสนาม C นะครับ อ่า สนาม B กับสนาม A เนี่ยเป็นของ T Sport Channel นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับถ่ายทอดครบทุกคน ทุกสนามนะครับ ที่ทำการแข่งขันนะครับ ส่วนของ T Sport นั้น ถ้าอันไหนที่เขาไม่ได้ออกอากาศนะครับเราก็จะนำมา stream ให้ท่านได้รับชมต่ออีกนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเพราะฉะนั้นนักกีฬาทุกคนที่มาแข่งขันในครั้งนี้ นะครับ ก็จะ มีการถ่ายทอดสดนะครับตอนนี้เรา มี มาชมเกมกันต่อครับโอ้โหสวยงามครับ การให้คะแนนเนี่ย นะฮะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับคือ ถ้าตีแล้วโดน นะครับ แล้วลูกตีเนี่ยจอดอยู่ในสนามเนี่ย ก็จะได้ห้าคะแนนนะครับแต่ถ้าตีแล้วลูกอุปสรรคและลูกของตัวเราเองเนี่ย นะฮะ ออกทั้งคู่นี่ได้สามคะแนนนะครับ แต่ถ้าตีไม่โดนเนี่ยก็ได้ศูนย์คะแนนแต่ถ้าตีโดนแล้วไม่ออกนี่ได้หนึ่งคะแนนนะครับ ส่วนลูกอุปสรรคที่อยู่ด้านข้างนะครับ ถ้าโดนก็จะไม่ได้คะแนน โอ้โหสวยงามครับ สามคะแนนครับ มีถ่ายทอดให้ครบนะครับ ทุกสนามนะครับน่าจะครบทุกคนด้วยนะครับ ไม่ต้องกังวลครับ สำหรับ เอฟ ซี ของแต่ละทีมนะครับ สวัสดีผู้ชมหนึ่งร้อยยี่สิบท่านตอนนี้นะครับ ตอนนี้สกลนครนั้นคะแนนนั้นอยู่ที่สิบแปดครับ นะฮะสิบแปดคะแนน อ่าน้องก้าวเนี่ยยังไม่แข่งนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวข้อมูลกำลังมานะครับ อ่า โอเคนะครับสำหรับ นักกีฬานะครับนายเจษฎาโพธิสานะครับจากจังหวัดนครพนมนะครับ อ่าสวัสดีทุกทุกท่านนะครับสวัสดีคุณชัยพรพรชัยสกุลนะครับ สถานีนี้นะครับ ถ้าโดนลูก บน อ่าแล้วมา ถอยมาโดนลูกล่างเนี่ย ก็จะได้หนึ่งคะแนนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีคำถามก็ถามเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ผมจะได้อธิบาย ให้ท่านได้ทราบนะครับ ถ้าโดนลูกอุปสรรคก่อนนะครับจะไม่มีคะแนนนะครับ เช่นโดนลูกดำก่อนเนี่ยก็จะเป็นศูนย์ทันทีนะครับ สถานีสุดท้ายนะครับอขอบคุณครับผมสถานีสุดท้ายเนี่ยนะฮะ ก็ จะเป็นการตีลูกแจ็คลูกแก่นนะครับ จังหวัดตราดนั้นตีหรือยังนะครับ ยังไม่ตีนะครับ สนาม A เนี่ยนายอิมรอนสามเมาะนะครับจากนราธิวาสนะครับ ส่วนสนาม C เนี่ยเป็นของ อ่าเจษฎาโพธิสาจากนครพนมนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สิบแปดคะแนนนะครับ ส่วนสนาม A นั้นอยู่ที่สิบสองคะแนนอยู่นะครับ เข้าวงมาลูกนี้อื้อหือ นิดเดียวครับ ตอนนี้ระยะ ที่สามหรือแปดเมตรนะครับ โอ้โหต่ำไปนิดเดียวครับ โอ้โหไม่โดนครับ อ่าก็สรุปนะครับ นักกีฬาจากจังหวัดนครพนมนะครับนายเจษฎา โพธิสานะครับ ก็ได้ไป นะฮะ นะครับ สำหรับสนาม ต่อไป นะครับสนาม B นั้นเป็น นางสาวกุลณัฐแซ่ซงนะครับจากพะเยานะครับส่วนสนาม D สนาม D นี่ วันวิสาศรีรักษาจากกระบี่นะครับ อ่ะ โอเคยังมีต่อนะครับ เชียงใหม่นักกีฬาเชียงใหม่อยู่สนามใดนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่อยู่สนาม A นะครับคนที่ห้านะครับ นายศิรภพคำใสนะครับ แล้วก็น้องก้าวเนี่ยพิษณุโลกนี่ วีรพัฒน์เทศลุดนี่อยู่สนามหกเออสนาม A เหมือนกันนะครับ นะฮะ ตราดอยู่สนามนี้นะครับคน ที่สี่นะครับ ถ้าใครเป็นกองเชียร์ตราดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมไล่ให้ฟังนะครับสนาม A เนี่ยจะประกอบไปด้วยนราธิวาสสงขลาพะเยาสิงห์บุรีเชียงใหม่ พิษณุโลก พังงามุกดาหารพัทลุงพิจิตรและกรุงเทพมหานครนะครับ ส่วนที่เหลือนั้น นะครับเป็น สนามผมเนี่ยครับสนาม C เนี่ยเป็นนครพนมสุพรรณบุรี หนึ่งสุพรรณบุรีสองนะครับตราดพัทลุง ชัยภูมิ สกลนครจันทบุรีกระบี่ปทุมธานีและสิงห์บุรีนะครับ นะฮะเป็นสนามนี้นะครับสนาม C นี่นะครับกทมสนาม A นะครับ อ่าบรรยากาศนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่เป็น การถ่ายทอดสดนะครับจาก T Sport Channel นะครับ มีสนาม A B นะครับเป็นของ T Sport นะครับ เดี๋ยวเราจะ stream ขึ้นไปบนเพจให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สนาม C นะครับ C และ D นะครับ บรรยากาศก็ ค่อนข้างอบอุ่นนะครับ เดี๋ยวขอ stream ยาวยาวๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องตัดนะครับ หรือเราจะตัดแล้วเริ่มใหม่ก็ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวนักกีฬายังไม่มารายงานตัวนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดแล้วเริ่มใหม่ ดีไหมครับจะได้เป็น ไลฟ์แต่ละจังหวัดจังหวัดไปเวลามาเปิดหาดูจะได้ง่ายครับ จังหวัดต่อไปเนี่ยเป็นสุพรรณบุรีนะครับ นายรพีพัฒน์พุ่มอ่อนดีนะครับ จากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ระหว่างนี้ก็รอไปสักครู่นึงนะครับ อ่าคนต่อไปนะครับก็จะเป็น สุพรรณบุรีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอตัดไลฟ์นะครับแล้วก็เริ่มใหม่อีกทีนะครับ สุพรรณบุรีเนี่ยมาแล้วก็จะกลับมานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับกองเชียร์สุพรรณบุรีทั้งสองคนเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับ